มาในชุดสีเขียว พร้อมกับรอยยิ้ม หวานจ๋อย ของหนุ่มน้อยหน้ามน คนยอดกตัญญูครับ อย่าลืมนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ 22 23 เป็นการแสดงที่นี่เหมือนเดิม ขอบคุณที่ท่านเมตตา ขอบคุณที่ท่านสงสาร สุดที่รักอเนกลาภหรือน้องโน่ การแสดงหน้าเวทีทุกฉากทุกตอน เร็วบ้างช้าบ้าง ก็ต้องขอกราบประทานอภัยถ้าไม่ถูกใจ ถ้าถูกใจความดีนี้ ทางสุดที่รักนั้นขอมอบท่านเจ้าภาพ ซึ่งมีความเมตตาและสงสาร อย่าลืมนะครับ อาหารซูชิสยามสาขาแรกในประเทศไทย ชั้นล่างนั้นมีฟิตเนสออกกำลังกายครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ ป้าวะนะครับซึ่งจัดหาสุดที่รักการแสดงแก้บน วันที่ 22 23 วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ขอบคุณคุณพ่อยงยุทธเนตรทองคำ คุณแม่สิริพันธ์เนตรทองคำ จัดหาถวายหลวงพ่อใหญ่นะครับ เราคงจะได้ชมอย่างจุใจเลยนะครับ สำหรับชาววัดไซมาใต้ที่เคารพทุกท่าน นี่คือลูกหลานท่านนะครับ เราไม่มีอะไรจะมอบให้ ในครอบครัวของดีโน่นั้น ถ้าท่านศึกษาจริงท่านทราบจริงๆว่า ดีโน่นั้นเป็นลูกที่รักพ่อรักแม่ เนกกี้เป็นลูกที่รักพ่อรักแม่ จึงได้ฉายาว่าไอ้หนุ่มยอดกตัญญูครับ สุดที่รักอเนกลาภ
ขอกล่าวกรัน เดินกรอน ผมขอวิงวอนกราบไหว้ แฟนจ๋า อย่าชิงทั้งหญิงชาย กราบนะ กราบนายด้วยนั้น แรงเชียร์เป็นหลักอย่าให้รักชำรุด อุ้มชู ผมสุดที่รัก ขอบคุณป้าวะ ท่านใจดี รับสุดที่รักเป็นลูกหลาน คืนนี้จำจดรับบทคนจน เกิดมามองมนมินเม เดินตามสำเนา ชีวิตเจ้าเสน่ห์ผมไม่เคยเกเร ดื้อรั้น ผมทำงานหนักไม่เคยพักเลยหนอ ชีวิตก็ขอเพียงแค่ ไม่มางเมินหาเงินให้แม่ แสนห่วงแน่แท้แม่ท่าน ทำงานทุกวัน ผมไม่หวั่นไม่ไหว เพื่อให้แม่ ผมสบายสักวัน
วันนี้รับบทบาทเป็นเจ้าเสน่ห์ แม่จำเนียนครับ
เน่
แม่
เน่เอ้ย
แม่จ๋า
ขวัญที่มาแววดารานะครับเป็นการหลงวันนี้น้อง
ค่อยเดินแม่ค่อยๆเดินแม่
ช่วยจับแม่หน่อยลูกจะเป็นลม
แอม
แม่ไม่ค่อยสบายเหรอแม่ค่อยๆเดินนะแม่นะ
ยามันหมดไปตั้งแต่เมื่อวานนะลูก แม่ก็ยังไม่ได้ซื้อเลย ที่แม่มาวันนี้ แม่จะถาม
ครับแม่
ว่าวันนี้ หุงข้าวหุงปลาหรือยังลูก
เรียบร้อยแล้วล่ะครับแม่แสดงว่าแม่หิวนะสิเดี๋ยวเนี่ยจะไปดูในครัวให้นะแม่นะ
เดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งรีบไปดูเลยเพราะเดี๋ยวรอกินข้าวกินปลาพร้อมกันน้องน่ะมันยังไม่ตื่นเอาไว้น้องตื่นแล้วก็ยกสำรับกับข้าวมากินพร้อมหน้าแต่วันนี้ที่แม่มาหาเองเนี่ยแม่มีเรื่องสำคัญยิ่งกว่าลูก
จ้ะแม่ แม่มีเรื่องอะไรแม่ก็บอกเสน่ห์มาเสน่ห์จะทำให้แม่ทุกๆเรื่องเลยครับแม่
คืออย่างนี้นะลูกนะ แม่เนี่ยตั้งใจจะไปหาหมอ แต่ว่าเงินที่เองให้แม่ไว้เนี่ย ตอนนี้ แม่ก็ไม่มีเหลือติดตัวสักบาทเลยลูกเองเนี่ยพอจะมีเงินให้แม่บ้างไหมล่ะลูก
แม่ เสน่ห์ก็เพิ่งหาเงินมาให้แม่ไม่กี่วันนี้เองแล้วมันไปไหนหมดล่ะแม่
ก็เมื่อวานนะสิ พอหนองเขามาหาแม่ เขาบอกว่าเขาน่ะไม่มีตังค์ไอ้แม่ก็สงสารเงินที่เองให้แม่ไว้200นะแม่ก็ให้พ่อหนองไปหมดแล้วล่ะลูก
แม่จ๋า แม่ตามใจไอ้หนองมันมากไปนะแม่ระวังมันจะเคยตัว
โธ่ เน่ แม่สอนกี่ครั้งแล้วลูก ว่ามีน้องคนเดียวเท่านั้น ไอเราเป็นพี่ อะไรที่พอจะให้น้องได้เราก็แบ่งปันให้น้องมันสิลูก
เราจะให้เน่ทำยังไงล่ะแม่ตอนนี้เน่ก็ยังไม่ได้ไปทำงานเงินก็ยังไม่มีเลยสักบาท
เองไม่มีเงินเลยเหรอ
จ้ะแม่
เอาอย่างนี้แล้วกันเน่ เองเนี่ยไปข้างบ้านนะไปบ้านป้ามาลีน่ะเพื่อนเก่าของแม่น่ะ
จ้ะแม่
ไปบอกเขายืมเงินมาสัก200และอีก2 วันถ้าเกิดว่าเองทำงานเงินออกเองค่อยเอาเงินมาคืนเขาก็แล้วกันนะลูกนะ
ได้ครับแม่ถ้างั้นเดี๋ยว เสน่ห์จะไปดูกับข้าวกับปลาในครัวแล้วเดี๋ยวจะไปยืมเงินป้ามาลีข้างๆบ้านแม่รอก่อนนะแม่นะ
เออรีบไปรีบมานะลูกนะ
ด้วยความรักแม่แม่พูดยังไง เจ้าเสน่ห์ก็เชื่ออย่างนั้น
ดีนะว่าไอ้เน่เนี่ยมันพูดง่าย
ด้วยความรักที่มีต่อแม่
มันเชื่อฟังคำฉัน
อยากให้รู้ไว้ หัวใจรัก
ตายแล้วพ่อหนองพ่อหนองเป็นยังไงลูก
ไม่เคยทอดทิ้ง
เออ
ให้แม่เสียใจ
โอ้โห
ตัวลูกคนนี้
ไหวไหมลูก
เล่าหมดแล้วไง ขอตั้งหน่อยได้ไหมแม่ โอ้ยหายเจ็บว่ะกู
เจ็บไหมลูก
เจ็บเลยแม่
ไม่เป็นไรลูก
ไอ้เจ็บไม่เท่าไหร่เหล้าอย่าหก
เดี๋ยว พ่อหนอง
จ๋าแม่
เดี๋ยวนี้กินเอ็มแล้วเหรอลูก
เอาเหล้ามาใส่ในนี้แม่เดี๋ยวคนจับได้ว่าเรากิน
อ๋อเอ็มปลอมน่ะเหรอ
แม่จ๋าแม่
ไอ้หนู มีอะไรลูก
เรามันหมดเนี่ย ไอ้หนูอยากจะกินเหล้าเหล้ามันหมดอ่ะไอ้หนูมีตังค์แล้วเมื่อวานเอาตังค์แม่ไปซื้อตังค์หนูก็หมดแล้วอ่ะ
ตังหมดแล้ว
ตังค์หมดแล้ว
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะลูกนะ วันนี้ แม่ก็ตังหมดไม่มีตังเลยสักบาทลูก
แม่ไม่มีตังค์เลยหนูจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเหล้าอ่ะ
จะกินอะไร
มีไหมใครจะให้ตังค์ซื้อเหล้าอ่ะมีไหม
ลูกถ้ามีแม่ก็ให้หนูไปหมดแล้วสิลูก
แกจะมีหรือไม่มีถ้าแกไม่มีข้าบีบคอแกจริงนะแม่
ถ้าแม่ให้ตายแม่ก็ไม่มีตังค์หรอกวันนี้
ฆ่าให้ตายก็ไม่มีงั้นข้าจะฆ่าแก
ไปบีบคอแม่บังคับเอาสตังค์ให้ได้
ไอ้น้อง
เนมหาวดี ต่อยหน้าเจ้าหนองด้วยความโกรธทำไมกับแม่อย่างนี้
นี่ทำอะไรแม่ไอ้หนอง
นี่ เอ็งทำอะไรเนี่ย
ก็ มันกำลังจะฆ่าแม่แล้วจะให้
นี่ ไม่ดูตาม้าตาเรือบ้างหรือไงฮะเน่
เอาแม่
ใครบอกว่าพอหนองเนี่ยเขาจะฆ่าแม่
ใครบอกมึง
ไก่เหน่มองเห็นอยู่มันบีบคอแม่อยู่เนี่ย
แต่กูไม่เห็นใครกูเห็นรางวัล กูตาดีถ้าอยู่นู้นกูมองเห็น
สวัสดีครับคุณป้า
ทุกปสนะนั่นไงสุดยอดแล้วไม่มีที่ไหน
คุณป้าจินนะครับ
ขอบคุณแม่แอ้นะครับ
คุณแม่แอ
ขอบคุณป้าจินนะครับแม่นันนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มอบให้กับ
คุณแม่นันนะครับครับขอบคุณครับ
สองพี่น้องยอดกตัญญูครับ
เฮ้ยมึงอย่ามายืนใกล้กูวะไปไกลวะ ราศีมึงพากูหมองหมดวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้หนู
อะไรแม่
ถ้าไม่มีที่ติดก็มาติดที่แม่บ้างก็ได้นะลูก
ขอบคุณแม่นะครับ
อ๋อแม่มีอยู่แล้วโอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณป้านุชนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่รุ่นแรกถ้าเป็นสมเด็จก็วันละครั้งรุ่นหนึ่งล่ะ ขอบคุณป้านิดนะครับคุณยายที่รักของหลานนะครับ ป้านุชป้านิดนะครับ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีมนุษย์นะฮะสวัสดีพันนิชสวัสดีคุณยายนะครับโอ้โห ดูตั้งแต่หลาน
ขอบคุณนะครับคุณยาย
เรามีเวลาแสดง2 คืนนะครับ
ขอบคุณครับ
บอกต่อๆกันไปด้วย ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้ครับ
ขอบคุณป้านิดครับขอบคุณป้านุชนะครับ ขอบคุณคุณยายนะครับสามป้าของหลานนะครับ คุณยาย ขอบคุณคุณยายนะครับ
ขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ
12 ปี ตั้งแต่ตัวผมอยู่เท่านี้
มึงทำอะไรอ่ะ
นอนกูนอนอยู่
ตัวแค่นั้นเอง
แม่ขำขำขำ คนที่ไม่ขำอย่ากลับไปขำที่บ้านนะมุกผมเนี่ยมุกผมมุกวิทยาศาสตร์
ไอ้น้อง นี่มึงทำอะไรแม่ฮะ
แม่อธิบายแม่อธิบายแม่อธิบาย
เน่ฟังแม่ก่อนสิลูก เองน่ะไม่มองตาม้าตาเรือเมื่อกี้น้องน่ะมันไม่ได้บีบคอแม่แต่เมื่อคืนเนี้ยแม่เนี่ยนอนตกหมอน พอน้องเนี่ยเขามาถึงเขาสงสารแม่เขาเห็นว่าแม่เนี่ยปวดคอเขาก็เลยเข้ามาบีบมานวดให้แม่เอ็งน่ะมันอคติกันน้อง
ไม่ดูเลยแม่นอนตกหมอนเส้นแม่ลึกกูกดไปแรงหน่อยแม่ตาปิ้นกันนั่นเอง
งั้นถ้าเป็นอย่างนั้น
เส้นมันจมลูก
เสน่ห์ก็ขอโทษด้วยละกันแม่ที่เข้าใจน้องมันผิด
ต้องขอโทษกูดีมึงขอโทษแม่ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรหรอกลูกปล่อย
เดี๋ยวก็เข่าคู่
ว่าแต่ว่า แม่บอกให้หนูไปยืมตังค์ป้ามาลียืมมาได้หรือเปล่าลูก
ได้แล้วครับแม่200
ไหนดูสิลูก
แม่ไปซื้อหยุบซื้อยากินนะแม่นะแม่ไม่ค่อยสบายดูตัวแม่ลุมๆด้วย
200นะลูกนะแหม ให้แม่มาขอบใจนะลูกนะ
จีปีจีจีปีงิวโบจะเอา
ลูก <laughs> ว่าไงลูก
แม่ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้แม่ทำอะไร
ก็แม่
แม่กำลังจะส่งให้ไอ้สนองมันใช่ไหม
ก็
คิดมาก
แหม นี่เอ้ยก็น้องนะมันไม่มีตังค์เป็นอะไรล่ะลูกเงินก็แค่200แบ่งๆให้น้องมันไปเถอะลูก
แม่จ๋าแม่ฟังเสน่ห์ให้ดีนะแม่นะ เงินนี้นะมันสำคัญกับชีวิตครอบครัวเรา ถ้าแม่เอาไปซื้อหยิบซื้อยาน่ะเสน่ห์ให้แต่แม่รู้ไหมถ้าหากว่าแม่ให้สนองมันก็ไปซื้อเหล้าซื้อยามันไม่ดีต่อสุขภาพมันด้วย
แม่จ๋า
ว่าไงลูก
เดี๋ยวหนูคุยเอง พี่ขาพี่ขา พี่เน่มาจุ๊บที
ไม่ต้องเลยเมามากกินเหล้าหึงเลยเนี่ย
หนูไม่ได้เมาอ่ะพี่เน่หนูขอตังค์สัก100ก็ได้หนูขอสัก100
จะเอาไปทำอะไร
เอาไปไม่ชอบโกหกอ่ะคนจริงใจอ่ะนะไม่ชอบโกหก
จะเอาไปทำอะไรก็พูดมา
ซื้อเหล้า ซื้อเหล้ากินนะพี่นะ
สนอง เองฟังพี่ให้ดีนะ ถ้าหากว่าเองจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะพี่ไม่ว่าแต่เองจะไปซื้อเอาไปซื้อเหล้าพี่ไม่ให้ จบไหมคำเดียว
ถ้าเกิดพี่ไม่ให้ฉันขอยืมก็ได้อะ
ถึงเองจะยืมพี่ แต่ไปซื้อเหล้าซื้อยาพี่ก็ไม่ให้
พี่จะให้หรือพี่ไม่ให้
ก็บอกว่าไม่ให้ไง
ถ้าเกิดพี่ไม่ให้งั้นกูให้มึงเอง
เพื่อไม่ให้ขัดใจจะสนองต่อยหน้าจะเสน่ห์
น้อง
ไอ้น้อง
ใจเย็นลูก อย่าสู้น้องนะลูกนะน้องมันเมาเชื่อแม่นะลูก
ท้าทาย ว่าทำไมถึงไม่สมัครขอดีๆ
มันเมามากแล้วแม่
น้องนะลูกยังไงก็น้อง
ยืนหน้าไม่ถูกต่อยด้วยหมัด แต่น้องไม่ได้กัดผมไม่โกรธ
ไอ้หนู
ไม่อยากจะถือ หรือลงโทษแต่ยายเจ้าโหดมหัน
อย่ามัวทำมันเฮ้ยเงินมึงมีไหม ถ้ามีแล้วไม่ให้ถ้ากูโมโห
ไอ้น้องใจดำแหมทำเป็นโต ทำพานพะโล ดื้อรั้น
อย่างนี้ได้เสียมาเคลียร์ให้สวยเรามาวางมวยกันคนละหมัดให้เชิงมวยกูดีเชิงดีชะมัดเป็นไงโดนซัดหุบสัน
พี่ให้เลิกกินเหล้าเผาบุหรี่
มึงอย่าเสือกเซาซีมาสั่งสอนเว้ย
เห็นน้องใจร้ายผมชักใจร้อน
กูเบื่อคำโคนขาดคัน
พี่สอนพี่สั่งเอ็งยังจะสู้ ดูมันลบมันรูมันร้าย จะสวมใจดำทำให้ได้ เพื่อสอนน้องชายดื้อด้าน บอกสอนไม่ได้ น้องชายมันดื้อ
คว้ามีดใส่มือสู้มัน
เอาน้องไอ้พันธเน
ลูก นะ
เน่
เอาเนก็พยายามที่จะหลบหรือว่าน้องเมา
เน่อย่าสู้น้อง
เมามากแล้วนะเล่นมีดเล่นไม้
อะไรจะเกิดขึ้นชมผู้มีเกียรติ
แม่
เจ้าน้องไม่รู้ไม่เชื่อแล้วด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ไล่ฟันเจ้าเสน่ห์
เอาวะ
เฮ้ยไอ้น้อง
น้องนะลูก
แล้วแม่ก็พยายามเจอกันใช้มือเปล่าสู้
อย่าสู้
พยายามที่ต่อสู้กันไป และหน้าเจ้าเสน่ห์ หน้าเจ้าสนองไปฟาดกับโต๊ะ
โอ๊ย
ถึงกับเลือดออก
ไอ้น้อง ไอ้น้อง
เห็นเลือดโมโหใหญ่
กูว่าเรือแล้วเว้ย
เจ็บไหมลูก
พี่ไม่ได้ตั้งใจน้อง แม่
ไป
เจ็บไหมลูก
พวกมึงสองคน พวกมึงสองคนเห็นกูเป็นตัวอะไรเนี่ยกูถามพวกมึงจริงๆเถอะ มึงเห็นว่ากูไอ้หนองมันเป็นแค่คนขี้เมาใช่ไหม ทุกวันนี้กูอยู่บ้านหลังนี้ไม่มีความหมายเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น
มึงบอกมึงรักกูไอ้เน่มึงบอกมึงรักกูกูเป็นน้องมึงใช่มึงบอกกู แต่สิ่งที่มึงทำมันใช่ไหม กูขอตั้งแค่100 200เนี่ยมึงจะตายเลยหรือไง
ใจเย็นลูก
มึงไม่เอามาพูดกับกู มึงก็เหมือนกันแม่ แค่นี้เนี่ย มึงก็ทำอะไรมันไม่ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับมันใช่ไหม กูไม่อยู่แม่งไงที่นี่ กูจะออกจากบ้าน
พ่อน้อง
แล้วมึงจำคำกูไว้นะ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง กูไอ้น้อง ได้ดิบได้ดีขึ้นมา มึงสองตัว ไม่ต้องมาเกาะแข้งเกาะขากู ลากันที สวัสดีความสวย
ถ้ากูได้ดีขึ้นมามึงสองตัวไม่ต้องมาเกาะแข้งเกาะขา
ไอ้น้อง
น้อง
เป็นคำสุดท้ายของเจ้าสนอง
ยังไม่เรียกกู
กลับมาหาแม่ก่อน
เจ้าเสน่ห์ตกใจว่าทำไมน้องถึงคิดอย่างนี้ส่วนแม่โมโห
ไอ้เน่ไอ้ลูกชั่ว
ตบหน้าลูกไปหนึ่งที
แม่ ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำน้องแบบนั้นนะแม่
มึงไม่ต้องพูด กูสอนมึงกี่ครั้ง ตั้งแต่มึงเล็กจนโต มึงมีกันแค่สองคนพี่น้อง มึงเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสิ แต่นี่มึงอะไรอ่ะ มึงอคติกับน้อง อย่าถือคนบ้า เขาว่าอย่าบ้าคนเมา มึงก็เห็น ว่าพอน้องเนี่ยเขาเมา น้องมึงมันไม่มีสติ แต่มึงเนี่ยคนดีแท้ๆมีสติ มึงยังควบคุมสติของมึงเองไม่ได้ มึงเห็นไหม นู่น พอน้องเขาไปแล้ว มึงคิดมากไหม ไม่ต้องมาจับกู ว่าน้องมึงน่ะ มันจะกินยังไง มันจะนอนยังไง ถ้าลำพังว่าเป็นมึงอะ ออกจากบ้านแทนพ่อหนอง เนี่ย กูก็ยังไม่ห่วงเพราะมึงน่ะมันโตแล้ว แต่น้องมึงนะสิ น้องมึงน่ะยังอายุน้อย ออกไปนะ จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้เน่ กูไม่อยากจะพูดมาก ยิ่งพูดให้มึงฟังเท่าไหร่ ก็เหมือนสีสอให้ควายฟัง แต่มึงฟังกูไว้นะ กูจะพูดกับมึงเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าบ้านหลังเนี้ย พ่อหนองเขาไม่อยู่ กูจำเนียนก็เหมือนตายทั้งเป็น เพราะฉะนั้นพ่อหนองอยู่ไม่ได้ มึงก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันไป ออกจากบ้าน
ไล่เสน่ห์ออกจากบ้าน เขามีความผิดอะไรเจ้าเสน่ห์น้ำตาไหลพรากไม่รู้ว่าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาลงที่เขาแม่ไม่เข้าใจเขาน้องไม่เข้าใจเขาและจะมีใครครับที่เข้าใจเขาเจ้าเสน่ห์
เฝ้าวิตกอกตรม เง ยกังวลใจ คำพูดเอ่ยแม่ไล เอ่ย ให้กังวล เอ่ยเจ้าเอ่ยเอ่ยเจ้า เสน่ห์เอ่ยให้นั่งคิดเอ่ยจิตวุ่นวาย เราผิดเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยเสียใจจังเอ่ยเจ้าเอ่ย
ในเมื่อความผิดต้องมาลงเอยที่เขาเจ้าเสน่ห์ถึงกับน้ำตาไหลพรากเขาจะไปที่ไหนดี ไม่มีทั้งแม่ไม่มีทั้งน้องเขาจะพึ่งใคร และแต่พรหมลิขิตและชะตาชีวิตด้วยกันเขาเดินทางออกจากบ้านด้วยความรู้สึกเสียใจว่าทำไมต้องเป็นเขา